เอาล่ะคุณผู้ฟังครับสำหรับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังบทเพลงเพราะๆหนึ่งเพลงนะครับจากน้องล่าลำละครอินทรีเชียงใหม่นะครับผมอีกไม่นานครับไม่เกินสัปดาห์เนาะเราจะได้ฟังซิงเกิลใหม่ล่าสุดของล่าลำละครแน่นอนครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดกอดใจให้หล้าแนแต่ตอนนี้ในระหว่างที่รอซิงเกิลใหม่ที่กำลังจะออกมาเราไปฟังผลงานชิ้นเก่าๆที่น้องล่าลำละครเคย cover เอาไว้นะครับกับเพลงเพลงนี้อ่ะไม่ใช่ cover เอาไว้ก็เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลของน้องเลยนะครับร้องไว้ตอนที่ทุกท่านมีความสุขกับการได้ฟังเพลงเพราะๆไปด้วยกันเดือดฮ้อนย้อนโควิดร้องโดยล่าลำละครอินศรีเชียงใหม่ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC น้องหลาลำละคร อินทรีเชียงใหม่พี่น้องครับผม พี่น้องครับใกล้มือแล้วเด้อครับผมใกล้มือแล้วครับมื้ออื่นนะครับมื้ออื่นนะครับน้องหลากะสิเดินทางข้ามโขงนะครับเพื่อที่จะไปเข้าห้องอัดครับผมนะครับเนาะตอนนี้ผมก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่คือกันเนาะตื่นเต้นที่ ตาเฮาพี่น้อง FC ตาเฮา สิได้ฟัง เพลงกอดใจให้หล้าแนแล้วหลังจากที่ท่าที่คอยนะครับ มาร่วมเดือนกว่าๆนะครับเนาะหลายๆท่านก็บอกว่าโอ้ยคือดนแท้ดนแท้เนาะนะกะ มีอุปสรรคปัญหาเรื่องของสุขภาพของน้องนำครับและก็อุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการดิวนะครับผมห้องอัดเสียงนั่นเองเนาะแต่มื้ออื่นนะครับผมฮอดเวลาแล้วเด้อพี่น้องฮอดเวลาที่เฮาสิได้ไปห้องอัดนะครับผมนี่แหละครับก็สิเป็นไปเป็นหมู่น้องนำนะครับนอกจากผมแล้วก็สิมีน้องพี่น็อตนะครับก็สิร่วมเดินทางไปนำกันนะครับเนาะนะพร้อมที่สิ ดูแลเบิ่งแยงน้องในช่วงที่น้องเข้าห้องอัดนั่นแหละครับให้มันเสร็จสมบูรณ์นะครับออกมาดีที่สุดแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ ถ้าติดตามครับเดี๋ยวผมสิมีคลิปดีๆนะครับเนาะนะกับเก็บสิเก็บบรรยากาศตอนที่ช่วงน้องเข้าห้องอัดนั่นล่ะมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะครับเนาะจั่งใดก็ถ้าชมถ้าเชียร์เด้อจากช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองครับผมนะ
บ่จำเป็นอย่าไป ลอดทั่วอยู่บ้านกักตัว
เดือดร้อนญ้อนโควิดครับเพลงนี้ ฟังไปพลางๆซะก่อนเนาะ สิได้หายคิดฮอดคิดถึง นะมื้อวานนี้ พี่น้องได้ติดตามตอนที่น้องไลฟ์สดบ่ครับผมน้องเพิ่นก็ มีโอกาสได้ไปเขาเอิ้นว่า บริจาคบ่แม่นบริจาคเขาเอิ้นว่าหยังก่อครับ ช่วยสนับสนุนเสื้อนักกีฬานะครับเนาะจำนวน63ตัวแล้วก็ ซัปพอร์ตนะครับทางด้านของ อัดฉีดนะครับค่าอัดฉีดอีก1ล้านกีบ
ส่งแห่งใจ
จากนั้นก็
ฝากเสียงเพลงไป
ร่วมรับประทานอาหารแล้วก็
ถึงทุกภาคส่วน
มีร้องพงร้องเพลงแหน่นะครับเนาะเป็นบรรยากาศดีๆครับเมื่อวานนี้น้องเพิ่นก็
ที่มีน้ำใจสู้ทนช่วยเหลือสังคมในทุกเหตุการณ์
แต่งตัวตาฮักตาฮักพี่น้อง แต่งตัวตาฮักตาฮักเลยนะครับพี่น้อง FC เฮาก็
ร่วมใจ
เข้าไปเบิ่งแยงหลายอยู่ครับผมนะครับ6
ฝ่าฟั นพยาธิโลคา
7 800 พุ่นล่ะครับผม
ศัตร
ก็
ู
จะได้กาเนาะสู้ๆกันไปนี่แหละครับอยู่เคียงข้างน้องไปเรื่อยๆ
มาร แนวทางคำสั่งสืบสานจงพร้อมเพียงกัน
ถ้าเป็นกำลังเอิกกำลังใจให้น้องเนาะครับเนาะไปนำกัน
วัฒน
นะ
เหตุตา
ผมช่องเจหนึ่งวันฉลองนะครับช่องนี้เชียร์น้องคำหลาลำละครอินซีเชียงใหม่ 100% ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านเด้อครับผมนะฮะฝากอีหยังวะติฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ ถ้าเป็นไปได้นะครับผมการบ่ข้ามโฆษณาก็เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่สามารถที่สิส่งมอบให้กับช่องเจหนึ่งวันฉลองนะ 100% ครับผมโดยตรงและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับหากสิเป็นไปได้เนาะบ่ว่าสิเป็นเอื้อยๆอ้ายๆทั้งต่างประเทศถ้าอยากสนับสนุน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ถ้าอยากให้เป็นกำลังใจให้กับ
ช่วยปัดเป่าโควิดไป
ช่องเจหนึ่งวันฉลองนะครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมสำหรับ Super Thanks เนาะนะครับเนาะนะถ่าอยู่เด้อครับผม Super Thanks จากเอื้อยๆอ้ายๆพ่อๆแม่ๆจากทางต่างประเทศที่เป็น
ให้มันหนี ให้หาย ไป ไกลจาก
FC พลังบวก FC น้องคำหลาเนาะครับเนาะหรือว่าจะเป็น FC ช่องเจหนึ่งวันฉลองก็ตามแต่นะฮะ
เวียนวน
ขอบคุณไว้ล่วงหน้าครับผมเพื่อว่าพ่อๆแม่ๆเพื่อที่ใจดีซอยสนับสนุน
ล้นสร้างความขัดสน
Super Thanks มาให้เนาะ <coughs> ย้ำเด้อครับผมเพลงกอดใจให้หลาแน่
แห่งใจ ฝากเสียงเพลงไป
บ่แม่นเพลงทิพย์แน่นอนเด้อครับ
ถึงทุกภาค
หลายๆคนมื้อวานเพิ่นก็ยังมาแซวผมอยู่มาแซะผมอยู่ใต้คอมเมนต์เนาะว่าเพลงทิพย์เพลงทิพย์
ที่มีน้ำใจสู้ทนช่วยเหลือสังคมในทุกเหตุการณ์
ลางคนก็บอกว่าสิท่าหัวเด้อนะลางคนก็บอกว่า
ร่วมใจฝ่าฟันพยาธิโลคา
FC น้อย FC บ่หลาย
ศัตรูมาร
นักร้องก็ร้องบ่ม่วน
แนวทางคำสั่งสืบสานจงพร้อมเพียงกัน
ถ้าฮอด 70,000 ก็บุญหัวแล้วเพิ่นว่า
วัฒน เหตุตา
ก็ต้องติดตามตอนต่อไปเด้อครับผม ก็ต้องติดตามตอนต่อไปเนาะว่า ยอดวิวนะครับผมต่างๆของเพลงกอดใจให้หลาแน่เนี่ย สิหลายส่ำใดเนาะครับเนาะเจ้าก็มากะมาเกณฑ์ไว้โพด เพลงเขาบ่ทันได้ออกมาอยู่เจ้าก็มา ประมาทเนาะครับเนาะนะเจ้าก็มาประมาท FC พลังบวกคักโพดนะครับเนาะ เจ้าเชียร์ไผนะครับผมอยากให้ผู้ใดโด่งดังอยากให้ผู้ใด มียอดวิวหลายๆเจ้าก็ไปเชียร์ผู้นั้นเนาะบ่ต้องมาแซะซึ่งกันและกันดอกครับผมอยู่ไผอยู่มันนะครับเสพความสุขของเจ้าของเข้าไปหลายๆบ่ต้องมา ทำลายความรู้สึกนะครับผม ทำลายกำลังใจของคนอื่นๆนะครับที่เขาเชียร์ต่างจากเจ้าเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าเอาลบออกไปนะเรื่องนี้เศร้าเว้าหลายปวดหัวนะครับก็อย่าลืมแล้วกันครับผมมื้ออื่นผมก็สิเดินทางแล้วล่ะนะครับเดินทางไปกับน้องน้องก็ บอกว่าให้ไอ้นึงไปนำเด้อว่าซั่นไปเบิ่งไปแยง ไปซอยสนับสนุนอุ้มชูนะครับไปให้กำลังใจน้องอยู่ ห้องอัดเลยครับผมนะฮะ จั่งใดกะ <coughs> ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ FC พลังบวกทุกๆท่านครับส่งกำลังแฮงใจนะครับให้กับน้องหล้าลำละครอินทรีเชียงใหม่นำเด้อครับผมนะฮะ บ่ฮู้ว่าน้องสิใช้เวลาอยู่ในห้องอัดเนี่ยจักชั่วโมงเนาะครับเนาะนะฮะ แต่น้องหล้าก็ต้องการกำลังใจจากพ่อๆแม่ๆ FC นะครับทุกๆท่านนี่ล่ะ คนเฮาถ้าขาดกำลังใจนะฮะ ชีวิตก็สิเศร้าหมองแหน่นะครับผม สิเดินไปไสมาไสกะ มันก็สิเป็นแบบหดหู่หดหู่เด้ครับ คนบ่มีกำลังใจเนาะ แต่ว่าถ้ามีได้รับกำลังใจแล้วเนี่ย โอ้ย เหลือล้นครับผม พลังนะครับ พลังความฮึดสู้นะฮะ แล้วผมก็คิดว่า เชื่อว่านะครับ น้องสิร้องเพลงเพลงนี้ออกมาได้ดี แต่ผมก็บ่ฮู้คือกันครับว่าน้องสิร้องออกมาในสไตล์ใด แต่ก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์เพลงครูเพลง เพิ่นก็สิมาคุมน้องนะครับ อยู่ห้องอัดนั่นล่ะนะฮะ เพิ่นก็สิบอกเทคนิคน้องเองดอกว่าท่อนนี้นะครับ ร้องจั่งซั้นจั่งซี้เด้อเนาะครับเนาะ แต่เฮาก็เป็น FC ผมก็เป็น FC ผู้หนึ่งนะครับที่เชียร์น้องหล้าลำละครนะครับตลอดมาตั้งแต่คลิปแรกจนเท่าคุมื้อนี้นะครับ แล้วก็คือสิบ่เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับผม อุดมการณ์ก็คือเชียร์น้องหล้าให้ฮอดฝั่งฝัน ว่าซั่นเถาะไป จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ พ่อๆแม่ๆ เอื้อยๆอ้ายๆนะครับ FC พลังบวกเฮาทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปคลิปนี้นะครับ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณา เข้ามาชมคลิปคลิปนี้ แล้วก็กดไลค์ให้ แล้วก็กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอีหลี ขอบคุณจากใจพี่น้องนะครับ ป้องปายทุกๆท่านที่เพิ่นเป็นพลังบวกนะครับ บ่ว่าเพิ่นส่งพลังบวกให้ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนำนะครับ แล้วก็บ่ลืมที่สิส่งพลังบวกต่อไปให้กับน้องหล้าลำละครอินทรีเชียงใหม่นำนะครับเนาะ ย้ำอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับ ให้ชมให้เชียร์นะครับ ถ้าเป็นกำลังใจให้กับน้องหล้านะครับ เรื่อยๆไป อย่าถิ่มอย่าป๋า อย่าปล่อยมือกันเด้อนะครับเนาะ อยู่นำกันไปจั่งซี้ละพี่น้องครับ เมาะๆแมะๆนะครับ ในระหว่างการถ่าเพลงนะครับ กอดใจให้หล้าแน่ ผมก็เฮ็ดคลิปนะครับผม เปิดเพลงเก่าๆที่น้องหล้าเคยร้องไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะครับผม แบบนี้ซะก่อนเนาะ พอสิ เขาเอิ้นว่าเซาคึดฮอดนะฮะ ได้ฟังเสียงน้องนะครับผม ได้เห็นหน้าน้องใน MV นะครับ เฮาก็สิได้ผ่อนคลายความคิดถึงลงไปบ้างเนาะครับเนาะ แต่ถ้าซิงเกิลใหม่ออกมานี่ผมคิดว่า โอ้ นะครับ คือสิเชียร์ม่วนพี่น้องครับผม FC พลังบวกเฮานะครับ ทุกๆท่านคือสิเชียร์ม่วนนะครับ เตรียมแชร์พี่น้องครับ เตรียมแชร์เพลงน้องหล้า เพลงน้องหล้านี่กอดใจให้หล้าแน่เนี่ย สิปล่อยอยู่ในช่อง YouTube ของน้องหล้าเองครับ ชื่อช่องว่า หล้าลำละคร Official ฝากพ่อแม่ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฟังจนจบเนาะ ถ้ายังบ่ทันได้ไปกดติดตามช่องหล้าลำละคร Official ก็ไปกด Subscribe นะครับเนาะ นะ ไปกดติดตาม กดกระดอกกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิป แล้วก็เพื่อที่จะได้เชียร์เพลงกอดใจให้หล้าแน่นะครับ เต็มร้อยนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับฟังเด้อครับผมพี่น้อง เพลงนี้กอดใจให้หล้าแน่ บ่แม่นเพลงทิพย์ เร็วๆนี้แต่เฮาสิได้ฟังกันนะครับผม เชียร์กันแน่นอนทั้งไทย ทั้ง สปป.ลาว แล้วก็ทั่วโลกที่เป็นกำลังใจให้กับหล้าลำละคร คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ มื้อต่อๆ ไปอย่าลืมติดตามช่องผมเด้ ผมสิมีนะครับคลิปดีๆ นะครับที่ไปถ่ายบรรยากาศหน้าห้องอัดมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านนำ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม พบพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ